สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้ผมมีเกมมาแนะนำที่เตรียมจะเปิดทดสอบให้เล่นกันในวันที่ 17 นี้ในรอบ closed beta อย่างเกมที่มีชื่อว่า Happy คนเลี้ยงหมูนั่นเอง ซึ่งเกมนี้ก็เป็นอีกเกมในตำนานเลยนะครับที่จะเปิดให้เล่นในรูปแบบเกมมือถืออย่างเต็มตัวแล้ว โดยในตอนนี้นะครับตัวเกมก็เปิดให้ลงทะเบียนอยู่ แล้วก็ได้เปิดให้โหลด APK เพื่อเตรียมจะเข้าไปทดสอบกันในวันที่ 17 นี้นั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่างานนี้ใครเร็วใครได้นะครับ เพราะว่าช่วงทดสอบนั้นจะจำกัดที่ 5,000 คนเท่านั้นนะครับ ใครเข้าก่อนก็ได้เล่นก่อน ส่วนใครที่เข้าไม่ทันก็รอ Open Beta ทีเดียวนั่นเอง ยังไงแล้วเนี่ยรอบทดสอบที่จะถึงนี้นะครับแอดมินจะนำเอาบรรยากาศมาฝากก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ใครที่สนใจก็ไปโหลดมารอไว้วันที่ 17 รอบ closed beta เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ ลิงก์โหลดก็แปะไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวมาเล่นกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ